ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Lenovo ว าย ห้าสองศูนย์ นะครับ อาการก็คือคีย์บอร์ดไม่ได้บางตัวนะครับ เปลี่ยนคีย์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือคีย์บอร์ดตัวที่เสียนะครับ ทางร้านเปลี่ยนคีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มา test ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติทุกตัวไหมนะครับ เป็นโปรแกรม test นะครับ test ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับว่าใช้งานได้ครบทุกปุ่มไหมนะครับ ที่ทางร้านทำการ test เสร็จไปแล้วนะครับ รอบแรกก็ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ backlight นะครับ ติดทำงานปกตินะครับผม ตัวนี้จะแกะยากนิดนึงนะครับ ต้องระมัดระวังในการแกะนิดนึงนะครับ ต้องรื้อทุกชิ้นเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ แกะเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ แกะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คก่อนได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้าม บิ๊กซี เอ็กซ์ต้าหาดใหญ่นะครับ หรือจะ add ไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ไลน์แอดนะครับ แอท ซี เอส คอม นะครับ ขอบคุณนะครับ